มาแล้วครับ เดี๋ยวครับขอตัดคิวนิดนึงฮะขอตัดคิวนิด ชื่ออะไรไม่ทราบครับรายงานตัว
พันตำรวจโทสรกิจนุ่มดวงครับรองผอ.ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรไชโยครับ
อ่างทองน้ำท่วมเยอะไหมฮะ
เยอะครับ
เยอะนะครับวันนี้หลวงพ่อติดภารกิจเยอะก็เลยมอบถุงไปแจกช่วยไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ500ชุดท่านรัฐมนตรีว่าเป็นทางการ ได้เหรียญหรือยังครับได้แล้วนะฮะเอาเดี๋ยวไปให้ผู้กำกับองค์นึงฮะให้ฝากผู้กำกับองค์เดียวพอเอาให้ผู้กำกับเลย โอ้นี่อันนี้ชั้นหนึ่งเลยนะ นี่ผมยังไม่ได้เลยนะเนี่ย อันนี้องค์นี้ดีมากเอาต่อเอ้เป็นเท่าไหร่เท่านั้นนะครับ วันนี้จากกรุงเทพนะครับมีลูกเสือ ไม่มีลูกเสือชาวบ้านลูกเสือโรงเรียนมาช่วยกันแจกของ วิทยาวันอะไร กองสายเทพได้รับหมดยังครับพระได้รับยัง ได้หรือยัง
คนประกาศยังไม่ได้รับอะค่ะ
อะไร จ่าได้ยัง เอาไปสาร
สบายดีค่ะ
สบายดีนะฮะของได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
แล้วพี่น้องประชาชนตรงแถวนี้ประมาณกี่คนรู้ไหม
ก็เยอะค่ะ
ดีไหมครับเห็นพระมาแจกของบ้างเนี่ย ทราบไหมครับหลวงพ่อชื่อหลวงพ่ออะไร ไม่รู้ อ๋อเราไม่รู้เรื่องเลยหลวงพ่อถาวรครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ พี่ไก่ได้ยังครับพี่ไก่ ครับคนสุดท้ายแล้วครับมาเร็วมา คนสุดท้ายชื่ออะไรครับ
ดาบตำรวจเผด็จครับ
ดาบเป็นไงดาบสมเด็จท่านสมเด็จรุ่นไหนฮะเนี่ย ไม่ถวายท่านเลยเหรอ ทั้งหมดนะครับ ลูกน้องมีใครป่ะ ไม่มี นี่จากสำนักงานส่งประบาลำรุงนะครับเป็นคนขับรถนำของมาให้พลตำรวจตรีวรเทพเมธาวัฒน์ครับอย่าเพิ่งปิดครับ สาธุสาธุสาธุต้องประชาชนในวันนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องต้องขอโทษด้วยนะครับ
วันนี้ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยความร่วมมือ ทั้งฝ่ายผู้ให้และทั้งฝ่ายผู้รับ ก็เชื่อว่านี้ ก็คงจะบรรเทา ความระทมทุกข์ลงไปบ้างนะครับ ต่างก็คิดอยู่ว่าเราจะมีวิธีใดบ้าง ที่จะได้ให้การอนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย สำหรับพระเดชผู้รับนะครับ ผู้รับก็ได้วัตถุสิ่งของอันเป็นการสงเคราะห์ตัวเอง ได้บ้างในบางส่วนอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าภัยครั้งนี้มันหนักหนาสาหัสที่เราทุกคนไม่มีใครปรารถนาให้มันเกิดขึ้น แต่มันเรื่องของธรรมชาติพ่อพระราชพัฒนาธรหลวงพ่อถาวรนั้น ท่านทำงาน ให้การมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งจะทำการดำเนินการทุกอย่างทั้งในด้านการเผยแผ่ในด้านการสงเคราะห์หลวงพ่อมีพร้อมทุกอย่างดำเนินการ